สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้นะคะนูพามาเที่ยววัดนะ วัด ท้องถิ่นของที่นี่นะคะ ชื่อวัดต้นเกวี๋ยนค่ะ หรืออีกชื่อนะคะ เรียกว่าวัดอินทราวาสนะคะ อยู่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพื่อนๆพอจะคุ้นฉากอันนี้บ้างไหมคะ เป็นฉากในละครเรื่องกลิ่นกาสะลองนะคะ เป็นละครที่หนูชอบมากนะคะ วันนี้หนูก็มาตามซีรีส์เรื่องนี้นะคะ นี่เป็นองค์พระนะคะ ที่สวยงามมากเป็นฉากในละครอีกฉากหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็ด้านในนะก็จะมีหลายฉากหลายมุมเลยค่ะ ที่แบบสวยงามนะ หนูก็ชอบที่นี่มากๆนะคะ ก็เดินรอบๆเลยด้านในตกแต่งได้สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปตามด้วย Ep.2 ต่อนะจ๊ะ หมดเวลาแล้วจ้า